หากแต่ประเพณีฝรั่งนั้น เมื่อพ่อแม่ตายแล้ว บุตรธิดาจะต้องคอยระวังรักษาพระศพนั้น หากน้องทิ้งไปซะ จะเกิดนินทาว่าร้าย หรือกระด้างกระเดื่อง อาจจะเกลียดชังถึงขั้นลบพุ่งเอาบ้านเมืองก็ได้ ขอให้น้องได้อยู่ที่เมืองนี้สักปีหนึ่งก่อน พอเป็นที่พึ่งของญาติวงศ์พงศาเถิดเพคะ นางสุวรรณมาลีก็ตอบสนองถ้อยที ปราศัยกันเหมือนพี่น้องที่รักกัน ทำให้พระอภัยมณีสบายพระทัย พลอยคุยด้วยทั้งสองนาง อันนางละเวงนั้น ยังกริ่งเกรงพระทัยอยู่ ไอ้ครั้นจะปราศัยนานเกินไปก็เห็นดึก ทั้งดูเป็นประหนึ่งว่า มันจะกีดขวาง จึง อัญชลี ลาทั้งสองพระองค์ กลับไปยังที่ประทับ พระนางสุวรรณมาลี อยู่ที่หลัง เมื่อนางละเวงไปแล้ว ก็นึกอายตัวเอง และอายนางสนมกำนัน เกรงจะเข้าใจผิด คิดว่าที่เฝ้าอยู่จนดึกคงจะต้องนึกอะไร คอยอะไร ตามภาษาของคนที่จะจากกันไปนาน นางสุวรรณมาลีก็จึงทูลลากลับไป ทั้งฝ่ายพระอภัยมณีเห็นสองพระมเหสีกลับไปกันหมดแล้ว ก็รู้อยู่ในพระทัยว่า แกล้งลาไปซะเพื่อจะลองใจเรา สำหรับนางละเวงนั้น ดูทีจะเกรงใจมาก นางสุวรรณมาลีก็ไม่ใช่ธรรมดา ไม่รู้จะเล่นกับเราอีท่าไหน แต่ฐานเก่านั้น คงจะติดต่อโดยไม่ยาก ไอ้ครั้นจะ คิดก็ชักอาย แล้วก็ฮึกขึ้นมาว่า ไอ้เรามันก็ชาติเจ้าชู้ ถึงจะขู่จะดุอย่างไร ปลอบไปปลอบมามันก็คงจะพอไปได้ พระอภัยมณีนั่งคิดอะไรต่อมีอะไรยิ้มกริ่มอยู่แต่พระองค์เดียว จนกระทั่งดึก ทุกคนหลับไปหมดแล้ว พระอภัยมณีก็คลุมผ้าห่ม ย่องเข้ามาในห้องของนางสุวรรณมาลีก่อน พอไปถึง เห็นนาง ยังสั่งสอนสาวใช้ให้เจียนหมากดิบ จีบพระศรีอยู่ก็จึงเข้าไปแอบข้างหลังเหมือนอย่างเคย บรรดาสาวใช้เห็นก็ถอยหนีก็ไปนอนซะ นางสุวรรณมาลีเห็นพระอภัยมณีกระแสะเข้ามาก็กลั้นยิ้ม แล้วก็ลดองค์ลงริมแท่นทอง แต่เครื่องอานพานพระศรี เลื่อนพระเขนย อ่อน ให้พิง แล้วก็ผินผัน หาพระแส้มาเที่ยวดูแลปัดเป่าผงให้ แล้วก็หมอบก้ม คอยฟังพระอภัยมณีว่าจะตรัสประการใด พระอภัยมณีเห็นพระมเหสีทำเช่นนั้นก็ใจคอไม่ค่อยดีแกล้งนับนิ้วแล้วพลางว่า เออน้องรัก พี่พลัดพรากจากน้องมาถึง2 ปี เดี๋ยวนี้ก็สำนึกตัวแล้วว่าผิด อันความหลังครั้งเก่าก่อน อันนั้นก็อยากจะยกเลิกกันไปสักที นี่มันก็ดึกดื่นแล้วจะมานั่งอยู่ทำไมล่ะให้เมื่อย ขึ้นมาบนแท่นทองนี่ที่นี่กับพี่เถิด นางสุวรรณมาลี ก็ ยิ้มเยือน ดูเหมือนจะเย้ย อันใจน้องนั้น ไม่เคยคิดจะรังเกียจเดียดฉันหรอกไหมคะ แต่อายสาวสุรางนางกำนัน จึงต้องป้องกันเอาไว้ก่อน เขาจะหาว่าพอมาถึงก็หึงผัวคุมตัวไม่ห่าง รังแกแม่ละเวงไม่เกรงอกเกรงใจ เพราะฉะนั้น ขอเชิญทูลกระหม่อม ไปห้องนางเหมือนอย่างเคยเถิด ประเดี๋ยวก็จะเข้าพระทัยผิดคิดว่าน้องคอยกีดกันขัดขวาง ไม่ใช่น้องไม่เคยนอนคนเดียว ที่น้องอุตส่าห์ตามมานั้นหมายจะมาฝากชีวิตไว้เป็นข้าหลวงเท่านั้น ส่วนสาวสุรางนางกำนันนั้นก็เชิญตามสบายเถอะ ชอบคนไหนก็ได้ทางนั้นไม่ห้ามหวงแต่ประการใด พระอภัยมณีฟังพระมเหสีเปรียบเทียบเอาเช่นนั้นก็ยิ้มแล้วก็ว่า นี่หมายความว่า จะออกนอกราชการแล้วอย่างนั้นเหรอ พี่ก็ยอมรับว่าพี่ผิดแล้ว แล้วก็จะมาเพิ่มดอกเบี้ยให้ยังไม่เสียหาย หรือว่าจะมาลาบวชให้ชวดอย่างเมื่อก่อน อีกยังไงสำหรับพี่นั้น เห็นน้องพี่ก็ยังเสียดาย จะเป็นม่ายอยู่เปล่าๆก็อุตส่าห์ตามมาง้อ จากกันตั้ง2 ปีแล้ว ครั้นมาถึงแท่นที่ จะมานอนด้วยกันกลับมาว่าอย่างโง้นอย่างนี้ จะให้พี่เนี่ยเปล่าไปอย่างนั้นเหรอ หาไม่ได้หรอกเพคะ หม่อมฉันนั้นมันทำอะไรไม่ถูก ไอ้ครั้นจะห้ามหวงก็ว่าหึง ครั้นไม่ห้ามไม่หวงก็ว่ามึนตึง เป็นเพราะปีเถาะนี้ ชะลอยกรรมมันเกิดน้ำท่วมปาก พูดไม่ออกซะเป็นแน่แท้ทีเดียว ก็จะสุดแท้แต่จะทรง จะว่าอะไรก็ ว่าเถิดเพคะ ไม่ทราบว่าจะปลูกหอให้ใหม่ ก็ไม่ทันได้ทราบ จะได้อุตส่าห์ทาแป้งแต่งตัวให้พอหน้าเอ็นดู จะได้อยู่ห้องกับน้องสัก2 ปีแต่ถ้าว่าเดี๋ยวนี้ ของน้องน่ะมันเก่าไปซะแล้ว ไม่เท่านั้นลูกเต้าก็มี มันสิ้นดีไปหมดไม่งดงาม ดูสิ แต่อยู่ใกล้แค่นี้ยังว่าเหินห่าง ที่เป็นเช่นนี้ คงจะไม่ใช่อื่นไกล ที่แท้แล้วคงจะขุ่นพระทัยที่หม่อมฉันตามมาเป็นแน่ เห็นไหมเห็นไหม คอยเฝ้าแกะแคะแผล ให้เลือดกระเซ็นขึ้นมาจนได้ ไอ้เจ้าเนี่ยหรือคนซื่ออย่าเลยเคยรู้เห็นมาแล้ว ว่าเป็นยังไง จึงจะแก่จะเฒ่าไม่รู้อ่อน ก็ยังงอนเชงอยู่ สาวน้อยๆก็สู้ไม่ได้ นี่ถามจริงๆเถอะ อยากจะรู้นักว่าจะตะบึงตะบอนไปถึงไหน ไอ้เรื่อง ฝีปากเนี่ยพี่สู้ไม่ได้แต่ไหนแต่ไรมาแล้ว เมื่อตอนสาวก็บวชไปครั้งหนึ่งแล้ว ครั้งนี้จะบวชเมื่อแก่อีกหรือไง เจ้าก็หาใช่คนอื่นคนไกลไม่ อะไรทุกสิ่งก็รู้กันจนหมดแล้ว อย่าตะบิดตะบอยไปหน่อยเลย ไม่ใช่ตะบึงตะบอยอะไรหรอกเพคะ หม่อมฉันก็รู้ตัวดีอยู่ว่าไม่ใช่สาวใช่แซ่ จะมาร่วมเลียงเคียงเขนยมันก็ไม่สม ทั้งพระก็เบื่อ ด้วยเหลือเคยกันมาแล้ว จะหาว่ากระบิดกระบวนเลย สงสัยพระจะด่วนไปไหน หรือใครคอยอยู่อย่างนั้นหรือ พระอภัยมณีโดนนางสุวรรณมาลีค้อนเอาเช่นนั้น ก็ทำหน้าบอกไม่ถูก นี่อย่าให้มัน แสนงอน งอนแสนงอนเหมือนกับช้อนหอยไปเลยทูลหัว จะกลับมาถามใคร มาคอยข้า ก็เจ้าไม่ใช่เหรอที่ให้ข้าคอยอยู่อย่างนี้ เมื่อก่อนไม่ต้องเตือน เดี๋ยวนี้ ต้องเบือนบิด นะ ว่าแล้วพระอภัยมณีก็ไม่พูดพร่ำ กระแสะเข้าไปซ้ำมือไม้ก็ประโลมลูบคลำไปตามเรื่อง เห็นนางเฉยอยู่ก็อุ้มนางไปวางบนแท่น สัมผัส พาดเพิ่มจิตพิสมัย อัศจรรย์ลั่นเลื่อนสะเทือนไป ทั้งถ่านไฟเก่าดับก็กลับโพลง เหมือนเมื่อปีมีจันทร์ อังคาส โลกธาตุเลื่อนลั่นควันขโมง เขาเนมิน อิน สินธร เคลื่อนคลอนโคลง ทะเลโล่งลมคลื่นเสียงคลื่นคลึก พวกสำเภาเหล่าที่รอค้างมรสุม ออกแล่นกลุ่มกลางคืนจนดื่นดึก สู้กรำฝนทนหนาวออกอ่าวลึก ต่างสมนึกแล้วก็หลับระงับไป ฝ่ายทั้งศรีสุวรรณก็เช่นกัน พอแว่วคล้องตีบอกเวลายามสอง ก็ย่องเข้าไปในห้องนางเกศลา แล้วก็บอกว่า เสียแรงพี่นี้ชำนาญในการยุทธ แต่มาพลาดท่าเสียทีเขาซะได้ ให้ฟั่นเฟือนหลงไหลเหมือนกับไม่มีในตา คิดคิดขึ้นมาแล้ว มันก็น่าขายหน้านัก เพราะมันเป็นความผิดของพี่ จนทำให้น้อง และพระบิดามารดาทั้งสองต้องจัดทัพมาตาม ครั้งนี้พี่จะขอรับผิดอย่างไม่มีอะไรจะเถียง น้องอยากจะข่วนจะตีอะไรพี่ก็ตามใจเถิดพี่ไม่ห้าม เพราะพี่จะไปหาที่ไหนเหมือนเจ้านี้อีกไม่มีแล้ว ดูสิ สู้ลำบากตากตำ ไม่ได้คิดเห็นแก่ตัวจนผายผอม ไปตั้งแต่เป็นกอง วันนี้พี่ยินดีเหลือเกิน แต่ทำไมดูน้องจึงห่างเหินไม่เหมือนเก่า นี่ก็ดึกดื่นสองยามแล้ว เชิญน้องรักของพี่ขึ้นมานอนบนเตียงนี้กับพี่เถิด พระนางเกศลาสู้กล้ำกลืนน้ำพระเนตรไว้ แล้วก็ขอสมา หมอบเมียง เข้าแอบองค์ศรีสุวรรณอย่างน่าสงสาร สะอื้นให้และก็ทูลว่า น้องก็รู้อยู่ว่าเสด็จพี่ข้ามมานั้นเพื่อทำศึก หาใช่นึกเสน่หานางลำพาสลีก็หาไม่ แต่มันเป็นเพราะเวทมนต์เขาดีพระพี่จึงเสียทีถูกเสน่ห์เล่ห์กล น้องเองก็ตามมาช่วยแล้วเกือบจะตายซะตั้งหลายหน หากได้เจ้าสามพราหมณ์นะมาช่วยไว้ มันจึงได้ตลอดรอดฝั่งมาได้ ทั้งเดชะ พระคุณของทูลกระหม่อม ก็ช่วยคุ้มครองด้วย สำหรับน้องนั้นเรื่องหึงหวงไม่มีหรอก ขอถวายความสัตย์ ที่น้องร้องไห้หาใช่เรื่องอื่นไม่ หากแต่ว่าอยู่ห่างจากทูลกระหม่อมก็เป็นห่วงและสงสาร กลัวจะลำบากยากแค้น น้องจะอยู่งานนวดเฟ้นเพื่อให้จะได้บรรทมหลับสบาย เรื่องนวดเรื่องบีบนะไม่ต้องเป็นห่วงหรอกน้องรัก ขอให้เป็นเรื่องของหมอเขา แต่สำหรับน้องสิ ตั้งแต่จากมาแล้วดูสู้ผอมผิดตา มานอนให้สบายเถอะ ว่าแล้วศรีสุวรรณ ก็ประคองพระมเหสีเกศราขึ้นมานอนบนเตียงเคียงข้าง แล้วก็พรางอิงแอบแนบน้องประคองกร ถนอมน้องเชยพุ่มปทุมทอง กอดประทับกับกายสายสวาท นุชนาถ ถนอมจิต สนิทสนอง เสน่ห์แนบแอบเอียงเคียงประคอง ตามทำนองสองสนิทไม่บิดพลิ้ว อัศจรรย์หวั่นไหวไม่เร่งรัด เป็นลมพัดเรื่อยๆเฉยเฉยฉิว ช่อดอกไม้ไหวกระดิกลิกลิกลิ้ว และลวยหิวหอบระเหยเลยหลับไป ฝ่ายนงเยาว์สาวคนนอนไม่หลับ ฟังความ ทราบว่าพระอภัยมณี กับกองทัพ เพื่อจะไปเริ่มงานวิวา เห็นทีว่าพระอภัยมณี จะขอตน ไปให้ สุดสครพระพี่เป็นแน่ คิดขึ้นมาดังนั้นและแค้นใจนัก ที่พระพี่ไม่รักหน้า มาเมียมีเมียเสียตัวซะก่อน จนกระทั่งมีลูกมีเต้าแล้วก็ มีกับอีฝรั่ง นี่มันต้องคิดว่าเราเนี่ยวิ่งมาชิงผัวมัน ยิ่งคิดแล้วยิ่งหมองหม่นกมลใจนัก คิดจะหาทางหนีอย่างไร ถ้าอยู่ไปก็คงจะไม่มีวันพ้นเป็นแน่ อย่ากันนั้นเลย พรุ่งนี้เราจะลากลับไปเพราะถ้าขืนอยู่ที่นี่ต่อไป อีทามินฝรั่งนั้นมันจะต้องนินทาเอาเป็นแน่ ฝ่ายอรุณรัศมีก็เหมือนกัน โกรธสินสมุทรหาว่าไปมีเมีย จะอภิเษกครองคู่ ก็จะกลายเป็นเมียน้อยไป นอนไปนอนมา ได้ยินเสียงสาวคนสะอื้นไห้อยู่ข้างๆรู้ว่านอนไม่หลับ ก็จึงถามขึ้น ร้องไห้เป็นอะไรหรือน้อง บอกพี่บ้างสิ นางสาวคนจะบอกไปตามตรงก็ไม่กล้า ได้แต่พูดประเทียบเปรียบเปยว่า น้องกลัวเจ้าพี่ เกิดเป็นหญิง ถ้าจำจะต้องแต่งงานไปเป็นเมียน้อยเขาจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน น้องอยากจะขอตั้งสัตย์อธิษฐานว่า จะไม่ขอมีผัวในชาตินี้อีกต่อไป พระพี่นางทราบความแล้วก็อย่าพูดไปนะ แหมมันช่างเหมือนกับที่พี่คิดซะนี่กระไร อรุณรัศมีว่า พี่เองก็ไม่ขอมีคู่ครองอีกต่อไป จริงหรือพี่ถ้าอย่างนั้นเรามาให้สัตย์กัน ว่าแล้วสองสาวรุ่น ต่างก็ให้สัตย์สาบานกันว่าจะซื่อสัตย์ต่อคำปฏิญาณ ของตน คิดให้แล้วคิดไปคิดมาก็นึกเสียดาย ทั้งรักทั้งแค้นแน่นใจจนนอนไม่หลับ พอรุ่งเช้า สาวคน ก็ล่อไปหายายพรามณีเมียของท่านอาจารย์ที่สาปาโมกโลกเชษฐ์ ว่าจะขอกลับไปเมืองก่อน ยายพรามณีฟังดูก็รู้ว่า เหตุทั้งนี้ เป็นด้วยโกรธและหึงพระพี่นั่นเอง จึงทูลว่าโธ่เอ้ยไหนๆก็มาลบถึงกรุงลังกาแล้ว ไอ้ควรที่จะไปเหยียบวังลังกาให้มัน ปรากฏเกียรติยศสืบไป ทั้งนางละเวงวันลา ก็สัญญาว่าจะพาไปชมดอกไม้แก้ว แม่ก็จะไปด้วย ยายก็จะช่วยแนะนำ ถ้าจะเก็บเพชร ก็อย่าไปเก็บ ที่มันออกอยู่นอกหิน อันโคตรเพชรนะมันอยู่ตรงกลาง มันเป็นหมวกหินหุ้มไว้ พอกลักษณะเหมือนกับดอกบัว สีมันเหมือนกับเมฆหมอก หมด สดสลัว ถ้าแม้นเขาให้แล้ว มันก็วิเศษนัก เราจะได้เอากลับไปบ้านเมืองของเรา ถ้าเกิดพันเพชรขึ้นสำหรับประดับแหวน มันจะเป็นเพชรงอกออกมาเหมือนกับรังแตน เอาไว้สำหรับแผ่นดินจะดีมาก อย่าทำน้ำพระทัยร้อนอย่างนี้สิเชื่อยายเถอะ นางสาวคนก็รับคำ ฝ่ายนางละเวงวันลา นางลำพาสลี นางสุลาลีวัน และนางยุพาภกาทั้งสี่ พอตื่นเช้าขึ้นมาก็รู้สึกไม่สบายเลย เพราะความ ที่คู่ร้างไปนั่นเอง แต่ต้องจำใจฝืนสีหน้าเอาไว้ให้ดี มาทูลพระอภัยมณีให้เชิญไปที่สวน บรรดากษัตริย์ทั้ง15ก็ดีพระทัยนัก พากันตามนางละเวงเข้าไป พระอภัยมณีนำหน้า สองธิดาเดินเคียงข้าง แล้วก็มีพระนางสุวรรณมาลีเดินตามมาติดๆท้าวทศวงศ์ อรุณรัศมี และแก้วเกษลา ท้าวทศวงศ์ เดินพลางก็เก็บยี่สุนส่งให้อรุณรัศมีกับเกษลา แล้วก็ให้บรรดานางห้ามที่เดินตามมา พระมเหสีก็ไม่ได้ขัดใจนักร้องว่า เก็บให้แต่พวกนางสาวๆ คนแก่นี่ไม่ผู้หญิงหรือยังไงกันจ๊ะฮะ ว่าแล้วก็ตรงเข้าไปหยิกถึงท้าวทศวงศ์เป็นพลวัน ไอ้ท้าวทศวงศ์ก็ทรงพระสำรวน หูล่อล่าแล้วก็ร้องว่าเฮ้ยนี่มาอะไรกันคนบ้าหลุดมาจากไหนกันเนี่ยฮะ เบาๆที่ยายเบาๆส่วนสุดสครนั้น ไม่ค่อยสบายใจ คอยรอบดูน้อง เห็นเดินหน้าพวกข้าหลวงก็เก็บดอกไม้ไม่ได้